ทำไมเป็นหมอแต่ปล่อยให้มีโรคเยอะจังนะครับ ผมเคยเป็นคนอ้วนเนาะหนัก แปดสิบห้า กิโลกรัม รอบเอว สามสิบแปด นิ้ว เป็นไขมันพอกตับ เป็นพังผืดที่ตับ เป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อน แล้วก็เป็นเข่าเสื่อมที่เข่าข้างซ้าย แล้วก็มีอีกหลายๆโรคนะครับ เป็นโรคเรื้อรัง มีคนไข้ถามผมว่าทำไมหมอถึงปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้นะ ผมก็มานั่งนึกว่าเออจริงๆแล้วที่ผมเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เคยตั้งเป้าหมายด้านสุขภาพเลยก็ได้ เราตั้งเป้าหมายด้านการเรียนว่าเราจะเป็นหมอ เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะมีแฟนแบบไหน เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะมีบ้านแบบไหน ซื้อรถอะไร แต่เราไม่เคยตั้งเป้าหมายสุขภาพเลย ผมก็เลยมาสรุปกับตัวเองว่า อ๋อ เราไม่เคยตั้งเป้าหมาย ดังนั้นผมก็เลยกลับมาตั้งเป้าหมายว่า ผมจะเป็นคนที่หุ่นดี รอบเอวไม่เกิน สามสิบสอง นิ้ว ทำไมผมถึงเน้นที่รอบเอว เพราะเขามีงานวิจัยว่าถ้ารอบเอวเกิน สามสิบห้า นิ้ว จะส่งผลให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆ ทั้งเบาหวานความดันไขมันและโรคมะเร็งอื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิดจากรอบเอวที่เกิน สามสิบห้า นิ้ว โดยส่วนใหญ่นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็มาตั้งเป้าหมายต่อว่า ผมจะแข็งแรงแบบนี้สดชื่นนะครับ เหมือนเดิมตลอดเลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเราตั้งเป้าหมายเสร็จปุ๊บผมก็เลยลดความอ้วนจาก แปดสิบห้า กิโลกรัมเหลือ หกสิบสี่ กิโลกรัม รอบเอวจาก สามสิบแปด นิ้ว ตอนนี้ผมเหลือแค่ สามสิบ นิ้วแล้ว ผมมีกล้ามเนื้อที่ดีขึ้นหุ่นเป็นรูป V shape นะครับ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยสามารถเดินคล่องตัวขึ้น ดูเพรียวมากขึ้นใส่เสื้อ Slim Fit นะครับ เบอร์เล็กสุดก็คือเบอร์ S นะครับ ของยี่ห้อ เอช แอนด์ เอ็ม ได้แบบสบาย พอเราตั้งเป้าแบบนี้ผมก็เลยได้รู้ว่าถ้าชีวิตเราไม่ตั้งเป้าหมาย เราจะปล่อยให้ชีวิตเราเละเทะไปตามยถากรรม แต่ถ้าเพื่อนๆตั้งเป้าหมายแล้วนะครับ เขียนคอมเมนต์มาหน่อย ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆตั้งเป้าหมายด้านสุขภาพไว้อย่างไรบ้าง แล้วทำไมถึงตั้งเป้าหมายแบบนั้นนะครับ ผมอยากรู้อยากอ่านนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันในคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาเยอะนะครับ ผมรออ่าน สวัสดีครับ